Killer at the Shop หรือฆาตกรอยู่ที่ร้านค้า เป็นเกม horror ที่ในเรื่องจะกล่าวว่าหลังจากที่เราเลิกงานมาเราก็ต้องไปซื้อของที่ร้านขายของชำตามปกติ แต่ว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้น มันก็ขี้โม้แหละ มันก็มีเกิดขึ้นทุกครั้งแหละ เออ เหมือนเกมที่แล้ว แต่เราไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ โห เจ็ดพี่แกขับรถเร็วเกิน กด E เพื่อออกจาก car เหมือน อ่า มีหกอย่างที่เราต้องซื้อนะ ซิกลานซิก ดือ <laughs> โอ้ ประตูไม่เปิดทะทะลุอ่ะเนี่ย นึกว่ามันจะเปิดออกข้างสิ อันนี้ทะลุได้เลย แจ๋วเพื่อน อันนี้เราคุยได้ไหมเอ่ย โอเค เหมือนเราต้องไปซื้อของก่อนนะ เราดู list ได้เอ่ย ได้ไหมว่าเราต้องซื้ออะไร นะ ซื้อทุกอย่างที่คุณต้องการ อะไรอะแปรงฟันได้ไหม นี่แปรงฟันใช่ไหมเนี่ย เออ ผมว่าผมจะไปซื้อขนมซะหน่อยนะ นี่มันขนมใช่ไหมอ่า นี่ไง น่าจะเป็นเค้กนะ แพนเค้ก อ่า ซื้อน้ำ เดี๋ยวเราต้องซื้ออะไรวะเนี่ย อ่า นี่ไง กด E เปิดดิ เหมือน เอา เอาเราได้ของมาแล้วเหรอ ไม่มีแบบ แอนิเมชันแบบเปิดอะไรหน่อยเลย คือเราต้องสุ่มกดหามั่วๆใช่ไหมเนี่ย อ่า นี่ไง ลูกอม กินเลยเหรอเฮ้ย มันไม่ซื้อแล้วมันกินเลยวะ <laughs> ฟังเสียงกินดิคน <laughs> อือฮึนี่อะไร อ่า นี่ไง สองชิ้น เอ๊ะ เสียง เสียงเปิดประตู แต่ไม่มีใครเลย อ่า นี่ไง ไม่ใช่กดมั่วๆเนี่ย มันก็มีกรอบสีเหลืองให้เรากดอยู่ อ่า ต่อไปอะไรอีกดีนะ โอ้โห กดชิปแบบอย่างนี้เลยทุกคน ความเร็ว I am the fast อ่ะ สี่ชิ้นละ ต่อไป อ่า นี่ไง ต่อไปชิ้นสุดท้ายก็น่าจะเป็น อยู่ไหนวะ อ่า นั่นไง เจอละ เจอละ นี่ เดี๋ยวเป็นเครื่องดื่ม อ่ะ แล้วก็คุยกับแคชเชียร์ สวัสดีครับคุณพี่ชาย มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ ไม่มีแล้วจ้า เออ ทั้งหมด สิบสี่จุดห้าสิบ เหรียญครับ ดอลลาร์ใช่ปะ เอา เอา หัว กำลังจะจ่ายเงินไฟก็ดับซะแล้ว เออ เออ พี่ พี่ ไฟดับพี่ นี่มันไม่เคยเกิดขึ้น หมายความว่าไง โอ้ พี่ นั่นอะไรให้เราเข้าไปกดเหรอ เราต้องทำอะไรเอ่ย ไม่เคย เรา เราออกได้ไหม อ่า เอา ก็ออกก็ได้ไหม ออกไม่ได้ด้วยพี่ชาย ต้องทำอะไรเนี่ย คุยกับแคชเชียร์ก็คุยแล้วนี่ไง อยู่ตรงนั้นไว้ เดี๋ยวผมจะไปเช็ค เอ่อ ไอ้เครื่อง generator ก่อน อ้าว ไปแล้ว เราต้องอยู่เฉยๆจริงดิ นี่อะไรเนี่ย กด E เพื่อ drink coffee <laughs> ดื่มกาแฟรอเลย เทคอาไฟฉายเหรอไฟฉายอยู่ไหนวะนู่นเหรอเราเข้าไปได้เลยใช่ไหมเอ้าเดินทะลุเข้ามาได้เลยสวยโอ้โหไปที่รถโอเคเพื่อนจัดไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันมีอะไรตามหลังมาไหมก็ไม่มีนี่หว่าโอเคขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนเออเอาตกใจ เมื่ <laughs> อกี้มันทะลุรถมาเลยเหรอ <laughs> เอออ๋อมีสี่ฉากจบนี่เองอ่ะ bad ending เราไปเก็บอีกฉากจบกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราหยิบไฟแล้วเราก็วิ่งเลยดีกว่ามาโอเคไปแล้วไปไปไปอ๋อมันอยู่ตรงนู้นจุกจุกจุกไปแล้วไปแล้วไปแล้วกด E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  ดีวะกด E โอเคสวยโอ้เกือบไปละอ่าเราก็ขับรถกลับบ้านปลอดภัยใช่ไหมเนี่ยฉากจบที่สอง <laughs> บ้านเหลี่ยมเลยไม่มีหลังคาด้วยอ้าวโอ้เหมือนมันจะตามมาถึงบ้านนะเนี่ย Good ending นี่ good ending กับเพื่อน <laughs> ฆาตกรตามถึงบ้านเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฉากจบที่สามกันเลยดีกว่าเนี่ยถ้าตรงนี้ตรงไฟฉายเนี่ยมันจะมีกุญแจด้วยไงอ่ะเราลองเก็บกุญแจก่อนแล้วกันถ้าผมหยิบไฟฉายตรงนี้มันจะต้อง trigger event แน่เลยล็อกอ่ะใช้นี่เปิดแน่เลยนี่ไปได้ไหมประตูหลังเปิดไฟฉายก่อนดิเฮ้ยโอ้ลืมไปโอ้มืดเออโทษหน่อยนะคุณผมอาจจะไปเปิดปรับแสงในคลิปก็ได้อืมอ่ะกด E ได้ปืนว่ะทุกคนอือหือไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมทุกคนว่าเราได้ปืนมาไว้ทำอะไรอ่ะ <laughs> มาเลยมามาอือเรียบร้อยเข้าหัวอ่าขอบคุณที่เล่นนี่น่าจะเป็นฉากจบที่สามแล้วเนี่ยน่า True Ending นี่คือฉากจบที่แท้จริงสินะต่อไปไปดูฉากจบที่สี่กันเลยดีกว่ามาอ่ะเหมือนฉากจบสุดท้ายผมต้องมากินหมักฝรั่งอะนะกดกินไปเรื่อยๆเลยอ่ะมามามาติดคอตายเลยมาอ่ะต่อไปก็น่าจะไปต้องกินตัวกาแฟ <laughs> ปั๊มปั๊มดีดไม่หลับไม่นอนเลยอ่ะเอาให้สุดอ่ะนี่ไงเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแองแวงเลยทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นฉากจบสุดท้ายละอ่ะฉากจบที่สี่นะ Coffee Ending กินกาแฟจนตาย อ่ะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะลองไปตามพี่พนักงานไปบ้างนะ อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เขาออกประตูไหนเนี่ย อ๋อเขาออกไปเลยเราตามไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ห้องน้ำได้ปะ เหมือนไม่ได้นะทุกคน สุดๆได้แค่นี้แหละ เอาล่ะก็จบไปแล้วกับเกม Killer at the Shop สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าแบบใครเป็นฆาตกรแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่แคชเชียร์คนนี้แหละแต่เขาฆ่าเราเพราะอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะฆาตกรโรคจิต standard ตามเกมผีอินดี้ทั่วไปก็ได้อ่ะแล้วสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าสนุกก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยเด้อ มีตรงไหนทำให้ตกใจทำให้กลัวหรือตรงไหนฮาก็คอมเมนต์ไปเลยนะเออ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย